ยืนกันสามคนแล้ว
นั่น
นี่โอ๊คเปิดแล้วอ่ะ
เนี่ย
อ่ะเอาด้วย
เอาละพอเปิดไงนะ
ต้องไงต้อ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 งถือเลยฮะ
กดปล่อยนะ
กดกดคลิกซ้ายอ่ะ
อ่ะนี่เลยมา แน่จริงกว่าจริงก็เข้ามาแน่จริงเข้ามา
หมดบริออนเลยดีกว่า
โอ้โห มันโกงนะ มันโกงนะจริง เออเดี๋ยวขอดูก่อนลองทดสอบ
เฮ้ยไม่ต้องยิงให้เสียเวลาไม่ต้องยิงให้เสียแรงครับ
ตาย
เออเออดีขึ้นเยอะเลย
เออ มันได้
ไม่ต้องไปสนเลยโอ้ยอู้ยกไอ้นี่ไอ้ยกไอ้นี่ยกไอ้นี่เนี่ย
ไอ้นี่ยิงไม่ทัน
ก็ดีว่ะ
มันได้ตังค์ด้วยนะที่มันยิงยิงอะไรกระสุนไม่ต้องใช้ เอาดูมเอ้ยเอาโดรนยิงเอาเอ้ยแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเราโยนโดรนไปแล้วเราเก็บกระสุนลูกซองมันจะเพิ่มมาเดี๋ยวลองเลยกัน
เอ๊ะ
โยนกันละ
เราทดลองอะไรแปลกๆกันสิเนี่ย
เอ้ยเอาได้
โอ้โห
มันสามารถกดขอกระสุนจากลูกซองเพื่อเพิ่มจำนวนโดรนเราได้
อย่างนี้มันก็โกงไปใหญ่แล้วเนี่ย
เออตามหมอมา
ลงลงไปซะมัน
เออ
ถึงหมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ย
อ่าก็
เรายังมีโดรน
อุ้ยปั่นได้ <laughs>
เอามีดฟันแม่งเลย
เท่นะ จะเอ๋
นั่นน่ะ
โชว์โชว์ของด้วย
โชว์ของ